มาครับ อัปเดตรถเข้าใหม่ 1.9L ลั่นสนั่นซอย ห้องเครื่องโล่งโจ้งมาอีกแล้ว มาครับผม พาชมโตแรงอันนี้นะครับถ้ามือมาถึงอย่าบายเด็ดขาดครับ ลั่นเกินเอาไม่อยู่ มานั้นหน้าครับ กระจังหน้าโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์ ตัว L รองท็อปฝาคาร์บอน แม็กที37 เลเซอร์แดงก้านยก ยังรอ โอ้ยงามแค่ครับผมนะ ด้านในครับ เลขไมล์50,000 โลวัดปูนหนึ่งตัว ความเดิมสนิทหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับพี่น้องแก๊ปหลังอากนะคาร์บอนนี่ตะโคงตะเข็บเดิมหมดครับ รถโคตรหล่อเลย ฟังเสียงท่อลั่นลั่น ลั่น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 ครับผม อย่าไป ให้แม่ยายอยู่ข้างบ้านฟังนะเราอาจหัวใจวายตายได้เด็ดขาดเลยนะ เอาไปต้องดีๆผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านก็ยาวเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวเราอายุสั้นออกรถ0 บาท ตัวนี้เป็นตัวร่องท็อปครับอีซูซุจะมีตัว S ตัว L แล้วก็ตัว Z ท็อปสุดตัวนี้เป็นตัวกลางยังรอครับผม แล้วดูห้องเครื่องนะ อ้าว นี่ อ๋อ ดูสด อินเตอร์เก็บสายฟองสายไฟ พัดลมไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็หม้อน้ำเนียนๆอ๋อ โก้ปันหานครับผม ออกรถ0 บาท งวดผ่อน 6,000 บาท ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาท บัตรประชาชนใบเดียว พร้อมส่งฟรีทั่วไทย ซื้อได้ทุกอาชีพ เหนืออีสานกลางใต้มาหาเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ เอ้า สุดครับไอ้สุดครับเสี่ย เช้าครับเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้นะครับผม แชร์ไปครับวัยรุ่น แจ๋ว